เห็นหินก้อนนั้นไหมมันเด้งจากผิวน้ำและจมลงเจ้าดูสิเมื่อเจ้านั่งสมาธิเป็นครั้งแรกเจ้าจะถูกลายล้อมไปด้วยอดีตอนาคตและก็ปัจจุบันเห็นก้อนเมกอนนั้นไหม มันก็เหมือนกับความคิดมันขยับและเปลี่ยนรูปร่างแต่ท้องฟ้าก็ยังแตะต้องไม่ได้เมื่อเจ้าอยากตั้งใจทำสมาธิเจ้าควรเป็นเหมือนท้องฟ้าความคิดจะบังเกิดความคิดเหล่านั้นจะลายร้อมเจ้าไว้แต่จิตของเจ้าควรจะตั้งมั่นกับการกำหนดลมหายใจ แล้วเจ้าจะเจอแต่ความว่างเปลา่าเมื่อน,นั้นความเจ็บปวดความทุกข์และความเครียดก็จะหายไปเหมือนกับก่อนเมฆจากนั้นเจ้าก็จะพบแต่ความสงบเหมือนกับท้องฟ้าสีคราม